สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกๆคน มากราบไหว้หลวงพ่อรวยค่ะ หลวงพ่อรวยที่มูลนิธิ หลวงพ่อรวย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มูลนิ ขอโทษนะคะ มูลนิธิหลวงพ่อรวยค่ะ พาทุกๆคนมาชมมากราบไหว้ขอพรค่ะ